เห็นหน้าตาธรรมดาธรรมดาแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่รถบ้านๆธรรมดานะครับสำหรับ Subaru Legacy BC5 คันนี้คือรหัสตัวถัง BC5 นะครับซึ่งเป็นคนละรหัสตัวถังกับรถบ้านเรา คือตอนนี้มันมาอยู่กับผมละ มันเป็นรถรุ่นพี่ที่เคารพกันนะครับเขาฝากผมมาช่วยดูแลหน่อยเอาไปขับเล่นได้เอาไปขับ meeting ได้อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าจอดไว้เฉยๆมันไม่ค่อยได้ใช้นะครับเดี๋ยวมันจะเสียเปล่าๆนะครับเขาก็เลยให้ผมเนี่ยเอามาทำคอนเทนต์ได้เอามาขับเล่นได้อะไรอย่างเงี้ยรวมไปถึงแบบถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถขายได้เลยนะครับสำหรับเจ้า Subaru Legacy BC5 คันนี้นะครับก็คือประวัติของมันเนี่ยคนที่เล่นจะรู้เลยนะครับว่ามันคือ Subaru Legacy Gen แรก ๆ ที่ทำชื่อเสียงให้กับรุ่นนี้นะครับเป็นรถเก๋งแบบหน้าตาแบบธรรมดามากๆเลย แต่ว่า ช่วงล่างก็คือเป็นช่วงล่างแบบขับ 4 นะครับแล้วก็เครื่องยนต์เทอร์โบที่มาจากโรงงานเลยรหัส EJ20 ครับถ้าเกิดผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยเพราะว่าผมไม่แม่นรุ่นนี้จริงๆนะครับแต่ว่าจากที่ได้ขับแล้วเนี่ยคือแบบอารมณ์ดิบๆมาก feel ขับแบบรถ 90 เลยนะครับเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับแล้วก็ชอบตรงกระจกที่เป็นกระจกแบบ frameless ก็คือไม่มีขอบอย่างเงี้ยรถคันนี้ช่วงล่างยังดีอยู่นะครับไม่ได้หลวมไม่ได้ก๊อกแก๊กไม่ได้ออดแอดอะไรเลยนะครับขับมันอะแต่ก็กินน้ำมันตามสไตล์ของรถเครื่องยนต์บ็อกเซอร์สูบนอนนะครับตอนนี้อยู่กับผมแล้วนะครับถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับหรืออยากจะมาลองขับได้เนี่ยผมว่าใครที่กำลังหารถเล่นนะครับเอาไว้แบบเป็นรถแรลลี่ในคราบรถบ้านนะคันนี้เปลี่ยนยาง snow หน่อยนะผมว่าเอาไปลงแข่งแรลลี่ได้เลยอะแบบกรุ๊ปรุ่น classic car อะไรอย่างเงี้ยครับไปคาดลายหน่อยนะผมว่าหล่อถ้าใครสนใจก็ทักมาสอบถามผมได้นะครับสำหรับคันนี้โอเคครับแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ